สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เรามาอยู่นอกสถานที่กันเนาะตอนนี้แพรอยู่ที่เมโกะบีฟิลนะคะ วันนี้เราจะมาฉีดโบท็อกซ์ครั้งแรกในชีวิตกันเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เข้ามาด้านในนะคะของ Meko BFill เนี่ยเขาก็จะเป็นสไตล์เกาหลีเลยค่ะ มีการตกแต่งโทนสีชมพู มีลายฟลามิงโก้นะคะ ใครที่เป็นสายคาเฟ่ชอบถ่ายรูปเนี่ยน่าจะชอบที่นี่มากๆเลย เขามีมุมถ่ายรูปให้เยอะมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะก่อนฉีดเราก็จะมาเจอคุณหมอกันค่ะ จะมาปรึกษากับคุณหมอ วันนี้แพรก็แจ้งเลยว่าแพรเนี่ยมีปัญหาที่กรามใหญ่นะคะ อยากจะขอฉีดกราม แล้วคุณหมอเขาก็จะมาจับดูมาดูว่าเราต้องฉีดใช้ยาเท่าไหร่ คุณหมอแนะนำนะคะ ให้แพรฉีดโบท็อกที่กรามแล้วก็ลิฟต์หน้าเข้าไปด้วยเพื่อความกระชับแล้วก็หน้าเรียวมากขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาแล้วก็สงสัยว่าอยากจะฉีดอะไรตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลย คุณหมอแนะนำดีมากๆเลยค่ะ
ทุกคนคือว่าอันเนี้ยมันเป็นตู้โบท็อกใช่ปะแต่ว่าข้างในมันคือห้องน้ำจ้า น่ารักมีความแบบคิ้วๆ
ก่อนเริ่มฉีดนะคะ เราก็จะมาประคบเย็นกัน ตรงนี้ก็จะเป็นประคบเย็นตรงกรามนะคะ ที่แพรจะฉีดประคบจนชาเลย สักพักก็จะมาทำความสะอาดตรงกรามกันนี่ รองพื้นหายไปหมดเลยจ้า ตรงนี้ประคบกรามก็จะประคบข้างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วสักพักคุณหมอก็จะมากดดูว่าเนื้อเราเยอะแค่ไหนนะคะ ให้กัดให้ปล่อย แล้วก็ระหว่างฉีดนะคะ จะเป็นกัดหลวมๆ ตอนจิ้มเข็มลงไปนะคะ ก็จะรู้สึกจี๊ดๆนิดนึง เข็มจะมีความเล็กมากค่ะ แล้วก็ตอนเดินยามันก็จะตึงๆที่กล้ามเนื้อตรงที่ฉีดเลย ตรงนี้นะคะก็ฉีดประมาณ 3 จุดค่ะ โบท็อกที่กรามนะคะ เย่เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งชิลมากๆเลย เพราะว่าแค่ 3 จุดต่อไปก็ประคบเย็นอีกข้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฉีดอีกข้างกัน กัดกัดปล่อยเหมือนเดิมเลย สักพักคุณหมอเขาก็จะเริ่มฉีดอีกข้างหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้แพรว่ามันผ่านไปเร็วมากเลยทุกคน หลังจากเข็มแรกคือมันจะเริ่มชิลมากขึ้น ทุกคนจะเริ่มชินกับเข็มมากขึ้นนะคะ ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลิฟต์หน้า อันนี้จะแตกต่างกว่าตรงโบท็อกที่กรามนิดนึงนะ มันจะเป็นจุดๆอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพเลย มันจะช่วยลิฟต์ให้หน้าเราเนี่ยเรียวมากขึ้น ตรงกกหัวแพรว่าเจ็บที่สุดในภาพเลย แต่ว่าก็ยังยืนยันนะว่ามันเป็นความเจ็บที่ทุกคนทนได้ค่ะ หลังจากฉีดเสร็จนะคะ พี่ๆเขาก็จะมีการปฏิบัติตัวหลังจากฉีดโบท็อกซ์มาให้เราดูกันค่ะ ตรงนี้ก็อย่าลืมทำตามกันด้วยนะคะ ตอนนี้แพรก็ฉีดโบท็อกซ์เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนของแพรก็เป็นฉีดกรามเนาะแล้วก็มีลิปหน้าด้วย คุณหมอบอกว่ามันจะเริ่มเห็นผลใน 2 อาทิตย์ แล้วก็เห็นผลสูงสุดเนี่ย 1 เดือน ก็สำหรับใครนะคะที่อยากฉีดฟิลเลอร์ ฉีดโบท็อกซ์เหมือนแพรเนาะหรือว่าเป็นวิตามินผิวเนี่ยที่นี่เขาก็มีครบเลย เดี๋ยวแพรจะทิ้งเบอร์ติดต่อกับ LINE แอดไว้ด้านล่างนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเพียบเลยลองติดต่อไปดูเนาะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ ฝากติดตามในคลิปหน้าฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ